แป๊บนึงครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่า
สวัสดีครับ
ยังไม่ขึ้นผู้ชมเลยรอแป๊บนึงครับ
ไปมา
เดี๋ยวนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับ ยังไม่ขึ้นผู้ชมครับ มาแล้วครับ มาแล้ว
สวัสดีครับ จะก็จบรอบที่3แล้วตอนนี้ how are you?
I'm very tired, 8 kilometers already.
โอเคประมาณ7 กิโลครึ่งนะ3รอบ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แสนดีวิ่ง3รอบ First time three lap, right?
Yeah.
Good. How you feeling?
Exhausted.
เราก็มีเพื่อนมาร่วมวิ่งนะ
Hungry. I'm very hungry then.
Hungry เหรอ แอนดี้
หิวไหมหิวหิว
หิวเหรอ
เหมือนกับว่ามันเป็นไล่แล้วมันไล่เขาไปทัน แล้วมันก็อยากวิ่งอยากวิ่ง
โอเค วันนี้ได้แอดบังมาช่วยนะเมื่อกี้อยู่สองคน วันนี้ก็แสนดีวิ่งวันนี้อากาศดีมากเลยครับเป็นสบายนะ สวัสดีครับมีพี่น้องจากตรังมา สวัสดีน้องจากตรังไม่เดินให้มา สัมภาษณ์หน่อย มาทำอะไรเนี่ย
มีสาวๆหน่อย
อ๋อดีครับมาจากตรังนะแล้วกลับเมื่อไหร่
กลับวันที่7ค่ะ
โอเคครับสุขภาพปลอดภัยนะแข็งแรงโอ้มาวิ่งเลยเนี่ยหยุดตรังวิ่งไหมจ๊ะ หยุดตรังวิ่งไหม
วิ่งค่ะอาจารย์
โอเค
จริงๆก็วิ่งไปด้วยกันสักรอบหนึ่ง
รอบ
นี่วิ่งถึงนี่ นะครับ
อันนี้ thank you for your hat. โอ้ยอากาศดีมาก very nice weather.
ดี
ไม่ตอนไม่ไล่นะแอดหวังนี่มันซ้อมถอยหลังนะ
ระวัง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 
ครับครับครับ
พี่ไงเนี่ยซ้อมถอยหลัง
อันนี้บอกว่า ทำไมตอนไปเจอนางงามไม่ชวน ชวนแต่ตอนมาวิ่ง
เขาบอกว่า15 นาที 10 โล
ทุกคนเลยนะนักวิ่งทุกคนบอกว่า วันนั้นไม่อยากมาวิ่งเลยหายเลย ไปต้อนรับ Miss Universe Thailand
เรา ใช่ที่เราเจอที่ River City
ใช่ใช่กลุ่มเดียวกัน นักวิ่งเคยเจอแล้วรอบนึงนะ
ใช่ครับตอนที่
ไม่ได้
ใช่ที่เราไปตลาดน้อย
ตลาดน้อย
อาจารย์อาทิตย์หนึ่งสักชวนแสนดีมาวิ่งสวนสักวันหนึ่งก็ดีนะอาจารย์
ตั้งแต่เขา
ต่อเนื่อง
เฮ้ยขึ้นเลย ครั้งแรกนะที่วิ่ง3 รอบทั้งหลัง ทุกอย่างต้องมี ครั้งแรกครับ กำลังขยับ
รอไปรอไปช้ารอไป
เอา
แซวหน่อยแซวหน่อย
ไปทั่ว
มามาลุกหน่อย
ไอ้เทพหวังมันจะเกิด
เฮ้ย
เทพหวัง
น้องแสนดีเงียบเลยนะครับวันนี้
นี่อยู่เนี่ย อันนี้ดูเหนื่อยนะแต่ว่าดีฮะ First time นะ
Yeah.
อันนี้ครั้งแรก very good. I'm proud of you.
Yeah, me too.
You proud of yourself?
How are you?
Ah, okay. Thanks for your help.
วันนี้นะจะเปิด
โอ้นี่เพชรดีเลย เพชร
มาราธอนปีนี้กรุงเทพเข้าไปร่วมด้วยนะ
ต้องเข้าดีดูก่อน ต้องมีรายละเอียดเดี๋ยว
เข้าไปด้วยงานจัดหน้าที่นะ
ต้องคุย อ๋อสามรอบครับสบายสบายอากาศดีพวกเรา ยังมีเวลามาขยับกันนะ ตื่นเช้ามาขยับกันครับ
ระวังระวังมีคน
สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่กันที่สวนลุมพินีนะครับ น้องแสนดีก็วันนี้มาวิ่ง3รอบเป็นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชม
Yes.
เช็คครบ3 รอบนะครับ
โอเคสามรอบแล้วเย้ ครับ คุณเจ้าตัวนี้ อ่ะ thank you
เดี๋ยวครับไม่เป็นไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวหาพี่เล็กหน่อย พี่เล็กไหนพี่เล็ก
สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชม กับเช้าวันศุกร์
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะดู ผู้ชมเป็นไงครับวันนี้แสนดีเก่งมากเลยสามรอบ สบายสบายอากาศดีครับวันนี้ เอามาเชิญครับ
จานน้ำแม่หวัง เก็บไว้ก่อนหรือว่าจาน
เก็บไว้ให้คนอื่นได้ กินไม่หมดขอบคุณครับ
วันนี้อาจารย์ใส่หมวก